ปรับตัวให้เข้ากับเด็ก
ใช่เขาต้องปรับตัวให้เข้าถึงเด็ก
ได้อีกตัวละ
อ๋อได้ตะเพียนอีก นี่ครับ อันนี้ครับพี่เก่งครับพี่เก่ง
อันนี้กินที่อร่อย <laughs> ลูกบอกว่ามีก้าง้
โอ
ต้มก็ได้นะ
พี่เก่งพ่อน้องไอซ์ ชื่อไอซ์ใช่ไหม ชื่อไอซ์ พ่อน้องไอซ์ซูเปอร์เทน ว่าเป็นบางคนเขาเขา ไม่อยากให้เลยนะเกือบเป็นโลเลยนะเนี่ย หรือว่าเป็นโล เป็นโลหรือเปล่าก็ไม่รู้นี่